สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับบิวแล้วนะจ๊ะบิวตี้พากินจ้า วันนี้นะคะเราสั่งแหนมเนืองนะคะแหนมเนืองแบบ ชื่อดังในอุดรธานีเลยนะคะแหนมเนือง VT นะคะทุกคนเราสั่งมา10ไม้นะคะ ก็จะมีแหนมเนืองนะคะกระเทียมพริกแตงกวา กล้วยนะคะแล้วก็มะม่วงนะคะแล้วก็แผ่นแป้งไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะแล้วก็ ผักนะคะแล้วก็ผักแพรวแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ไม่รอช้าจ้าไปชิมกันเลยนะจ๊ะเป็นครั้งแรกนะคะที่บิวชิมแหนมเนืองนะคะทุกคนที่กินแหนมเนืองก็คือ จะเป็นยังไงจะอร่อยไหมต้องไปลองชมจ้า อันดับแรกนะคะเอาแผ่นแป้งดีกว่าเนาะ นี่อุ้ยมันขาดอะทุกคนหรือว่าแช่น้ำนานเกินไป เอาแผ่นใหม่ก็ได้นะคะ โอ้ยเบาบางมากเป็นแป้งที่แบบ เบาบางที่สุดนะคะแล้วก็ เอาเป็นผักสลัดแล้วกันนะคะ แล้วก็ผักแพรวนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็แหนมเนืองค่ะ2ชิ้นจุกๆเลยนะคะ แตงกวาจ้า กล้วย มะม่วง รอบแรกแบบใส่ไปให้หมดพริก กระเทียม โอ้ไม่ได้ทุกคน น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะ ราดลงไป โอ้จะเข้าปากได้ไหมคำใหญ่มาก โอ้ยกินยากมากแม่เข้าแบบนี้แล้วกันเนาะ อร่อยจริง ตอนนี้คือฝนตกนะคะทุกคน บรรยากาศได้ยินเสียงฝนไปด้วยนะคะพายุเข้า แหนมเนืองจ้าแหนมเนืองคือแซ่บมาก กระเทียมนะคะรอบนี้จะเป็นกระเทียมแล้วก็พริก แล้วก็แตงกวา ผักแพรวคือเลิศอ่ะ นึกว่ามันจะไม่อร่อย มาค่ะ เป็นแหนมเนืองที่อร่อยมาก สมความร่ำลือเนาะ เห็นเขากินนะทุกคน ยิ่งแบบกับพริกอ่ะ ยิ่งอร่อย น้ำจิ้มก็รสเด็ด รสอร่อยเด็ด นี่ผักแพรวเน้นๆ น้ำจิ้มแบบยั่ว เข้าปากแบบเลิศ เลิศมาก ทุกคนต้องลองสั่งมาทานดูนะคะ บิวสั่งเป็นชุด 10 ไม้นะคะ ทุกคน 460 บาทรวมส่งนะคะ ส่งเคอรี่นะคะ ของเพิ่งมาถึงเลยทุกคน ถึงเมื่อกี้เลย ก็ทำเลย กินเลย ห่อได้หมดนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ สไตล์การกินของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราจะมาพูดให้กันไม่ได้ แหนมเนือง กระเทียม แตงกวา ผักแพรว น้ำจิ้มราด เลอะเทอะไปหมด กินเล่นแบบนี้ยังอร่อยเลยนะทุกคน แป้งคือแบบเหนียวสมความแต่ว่าอร่อยนะ ไม่ได้เข้าอุดรนานมากนะคะทุกคน เพราะไม่รู้ว่าจะไปอะไร ก็เลยต้องสั่งเอานะคะ อยากลองชิมอ่ะ ก็เลยต้องสั่งอ่ะ ชิ้นใหญ่มาก อันนี้บิวหั่นแค่5อันนะคะทุกคน กินเล่นยังอร่อยเลยนะคะทุกคน เขาเรียกเมี่ยงแหนมเนืองหรือเปล่า อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็คือได้เยอะมากจริงๆนะคะทุกคน ก็คือแซ่บเหมือนที่เขาล่ำลือจริงๆค่ะ เหมือนตอนนี้จะดัง จะแบบเป็นที่ฮิตอะในอุดรธานีนะคะทุกคน ก็คือแหนมเนือง VT นะคะทุกคน ก็คืออร่อยมาก ทุกคนหาสั่ง หรือใครไม่สะดวกไปอุดร เราสามารถสั่งได้นะคะ เขาส่งเคอรี่นะคะทุกคน ส่งเร็วมากนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระเทยตัวน้อยๆคนนี้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า